สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะฮะ เดี๋ยววันนี้พรหมไชยศรีจะมาทำนายนะฮะผ่านไพ่ยิปซีแล้วก็ด้วยจากพลังงานสัมผัสนะฮะว่าดวงชะตาของคุณนะเกี่ยวกับบุคคลนะหรือผู้คนที่เข้ามาใกล้ชิดนั้นในสายตา หรือในจิตใจของเขาเนี่ยเขาจะมองคุณเป็นอย่างไรนะจากความหมายของตัวเลขสิบเก้าแล้วนะพรหมไชยศรีนะขอทำนายนะให้ทุกคนกองที่หนึ่งนั้นได้รับทราบก่อนว่า ตัวคุณเองเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะนะเป็นคนที่รอบค่าเอ่อรอบคอบ เรื่องของบุคคลที่เข้ามาใกล้ชิดเนี่ยค่อนข้างจะเก่งแล้วก็เป็นคนเก่งอย่างหนึ่งด้วยก็คือเกี่ยวกับพรสวรรค์นะทางด้านของการสแกนคนที่ได้เข้ามาใกล้ชิดเราไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงอายุเยอะกว่าหรือว่าอายุน้อยกว่านะเราเองก็จะเป็นคนที่เป็นคนที่มองบุคลิกภาพของคนพวกนั้นนะค่อนข้างจะเก่งอยู่เหมือนกันว่าคนพวกนั้นเนี่ยเราควรจะต้องวางตัวยังไง ทำพฤติกรรมยังไงมีการกระทำอย่างไรให้เขานะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคุณเป็นคนที่มองคนเก่งมากว่าคนที่เข้ามาใกล้ชิดเราเนี่ยเขาจะพาเรา เจริญก้าวหน้าหรือเปล่าหรือจะสามารถพึ่งพาอะไรกันได้บ้างไหมหรือเปล่าเพราะว่าคนกองที่หนึ่งนะมีพลังงานบางอย่างขึ้นมาเหมือนกันที่ว่าเราเองที่ผ่านมาก็เคยเจอเหมือนกันที่ได้ประสบพบเจอกับผู้คนที่เข้ามาใกล้ชิดแล้วเกิด เหตุการณ์ที่ผิดพลาดซึ่งกันและกันก็คือรู้สึกว่าอาจจะมีการอคติกันบ้างซึ่งกันและกันหรือว่าสามวันดีสี่วันไข้แรกๆอาจจะดีกันหน่อยแต่พอมาช่วงกลางๆหลังๆจิตใจก็ปรับเปลี่ยนไปในมุมทางที่ลบถึงตัวเราอะไรประมาณนี้นะยังไงนะฮะเลขเก้าขึ้นมาเลขหนึ่งเลขเก้านะก็เปรียบเสมือนว่าไม่ว่าจะเจออะไรนะหลังจากนี้เป็นต้นไปเราต้องเราต้องมองว่าสิ่งที่เข้ามาใกล้ชิดเราเนี่ยต้องพาเราก้าวหน้าอย่างเดียวถ้าเราไม่ก้าวหน้าหรือสิ่งที่ใกล้ชิดมาพาเราไม่ก้าวหน้าเลขหนึ่งขึ้นมาเราก็ต้องเลือกด้วยตัวเองนะยิ่งเลือกมากเพราะคนกองที่หนึ่งเนี่ยยิ่งเมื่อไหร่เลือกได้ด้วยตัวเองแล้วนะ คุณก็จะก้าวหน้าด้วยนะไม่ใช่เหมือนกับว่า <coughs> เลือกแล้วจะเกิดความผิดพลาดเพราะคุณเองเป็นคนที่ความคิดดีนะวางแผนเก่งแล้วก็รอบคอบนะมีจิตใจที่ค่อนข้างจะตระหนักแล้วก็รอบคอบค่อนข้างที่จะเก่งนะเดี๋ยวพรหมไชยศรีขอทำนายให้ฟังนะฮะแล้วก็เดี๋ยวก่อนที่จะทำนายว่าคนรอบข้างมองคุณเป็นอย่างไรอยู่นะ ณช่วงนี้ปัจจุบันนี้หรือในอนาคตเนี่ยพรหมไชยศรีขอทำนายก่อนนะว่าตัวคุณเองตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับบุคลิกภาพพลังงานเกี่ยวกับจิตใจนะหรือว่าเขาเรียกว่าพลังงานที่อยู่ใน รอบรอบกายเราอะไรอย่างนี้เป็นอย่างไรบ้างคือตัวคุณเองคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะ เอาเข้าจริงเป็นคนที่จิตใจขี้เมตตาสงสารชอบเมตตาสงสาร นะแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เป็นพลังงานที่ค่อนข้างจะเป็นคนที่เข้มแข็งบางทียอมแล้วก็ยอมจริงแต่บางทีไม่ยอมเนี่ยก็คือไม่ยอมเลยนะมีเหตุผลที่ชัดเจนเมื่อไหร่คือเป็นคนที่ sixth sense เป็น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 เพื่อนเป็นเพื่อนตัวของคุณที่ค่อนข้างจะบอกคุณได้อย่างแรงกล้ามากๆว่าอะไรที่ sense ข้างในของเราเนี่ยปฏิเสธเราก็ควรจะถอยแล้วก็ควรจะปฏิเสธอะไรประมาณนี้ Five of Wands นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือว่าตอนนี้นะใครที่มีปัญหากับใครไม่ว่าจะเป็นกับญาติพี่น้องวงศาเกี่ยวกับเอ่อเพื่อนฝูงเกี่ยวกับบริวารอะไรอย่างนี้ตรงนี้เราต้องค่อนข้างจะเข้มแข็งหน่อยนะเข้มแข็งแล้วก็ค่อยๆอดทนต่อสู้นะเพราะว่าเกณฑ์พลังงานค่อนข้างจะขึ้นมาเหมือนกันนะว่ายังไงคุณก็จะผ่าน The Empress นะไม่ว่าคุณเนี่ยนะตอนนี้คือคุณก็ มีหลายๆคนที่กำลังมองอยู่เหมือนกันว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะน่าเชื่อถือบางทีอยู่ใกล้ชิดเราแล้วเนี่ยค่อนข้างจะมีความสุขนะตัวเราเปรียบเสมือนมีพลังงานที่ดีนะพอ The Empress ขึ้นมาพลังงานที่ดีค่อนข้างจะงดงามนะค่อนข้างจะมีพลังจิตวิญญาณที่ค่อนข้างจะมีสีสันนะตรงนี้นะเป็นแรงพลังงานที่ดีมากๆเลยเกี่ยวกับ character ของเราว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ เราพบเจอคนที่เขาเรียกว่าไม่ถูกโฉลกกันหรือศีลบารมีไม่เท่ากันเราไม่ต้องกลัวเลยนะเพราะ sixth sense ของเราเนี่ยจะบ่งบอกเราอย่างแรงกล้ามากเลยว่าควรประพฤติตัวยังไงถอยห่างยังไงปรับตัวยังไงแก้ไขยังไงจะเกิดขึ้นได้อย่างเร็วมากเลยนะอ่ะเดี๋ยวขอทำนายให้นะว่าตอนนี้คนรอบข้าง นะของคนกองที่หนึ่งนั้น กำลังมองคุณอยู่อย่างไรบ้างนะว่าจะเป็นบุคคลที่สำคัญหรือไม่สำคัญหรือห่างเหินกันหน่อยหรือใกล้ชิดกันหน่อยอะไรนี้ก็มอง Ten of Pentacles เขามองว่าคุณเองก็เป็นคนที่ ภาพพจน์ดี The Moon เป็นคนที่บางทีก็น่าจะพึ่งพาอะไรบางอย่างได้หรือบางคนอาจจะมองว่าเราเนี่ยค่อนข้างมี character ที่ดีโปรไฟล์ที่ดีค่อนข้างจะมีเงินมีทอง King of Cups แล้วก็เป็นคนที่จิตใจดีด้วยนะบางคนเนี่ยเขามองว่าเราเองเนี่ยบางที เรารู้เขารู้สึกได้ถึงเราว่าเราเองเนี่ยเป็นคนที่เอ่ออะไรก็ได้อะไรประมาณนี้เป็นคนที่เอ่อไม่ค่อยที่จะมีปัญหาไม่ค่อยมีอีโก้เป็นคนที่พูดจาเจรจาสนทนากันและรู้สึกว่า เออมีสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นด้วยแล้วก็ Eight of Cups นะคือเขาก็มองเห็นอยู่เหมือนกันนะคนใกล้ใกล้ชิดรอบข้างเราว่าเราเองเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่ขยันหมั่นเพียรนะตั้งใจอยากให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จอะไรประมาณนั้นเป็นคนชอบความก้าวหน้ารักความก้าวหน้าบางทีแค่เราพูดจาอะไรออกไปเนี่ยคนรอบข้างก็ก็จะรู้สึกว่าอืมคนนี้คือเป็นคนที่พูดในสิ่งที่ดีงามมากๆแสดงว่าคนคนนี้เป็นคนที่เอ่อมีความคิดที่ค่อนข้างจะมั่นคงค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะเพราะคนกองที่หนึ่งเนี่ยไม่ใช่แค่คิดได้ด้วยตัวเองนะคุณสามารถให้คำปรึกษาคนอื่นได้ด้วยเมื่อไหร่คนอื่นมีปัญหาเข้ามาใกล้ชิดคุณเนี่ยนั่นคือนั่นถือว่าเป็นการสร้างทานบารมีนะแล้วก็เป็นการส่งมอบพลังงานที่ดีๆให้กับคนอื่นแล้วก็คนอื่นเนี่ยก็จะเข้ามาช่วยเหลือส่งเสริมให้กำลังอกกำลังใจส่วนอีกพลังงานหนึ่งที่มีปัญหาขึ้นมานะเหมือนพระแม่กาลีพยายามสื่อมาเลยว่าเราอย่าไปสนใจนะยังไงเรายึดตัวเองให้มั่นคงยึดตัวเองให้เป็นหลักดีกว่านะคนที่เข้ามาใกล้ชิดเราแล้วเรารู้สึกว่าเอ่อทำให้เกิดการคัดค้านเกิดการขัดแย้งเกิดเรื่องของทัศนคติไม่ตรงกันต่างคนต่างแง่คิดตรงนี้เราค่อยๆปรับตัวหรือเราสามารถที่จะไม่ต้องสนใจหรือปรับตัวเองให้ยืนหนึ่งให้ได้นะสิ่งนี้เมื่อเราปรับตัวเองให้ยืนหนึ่งให้ได้นะเหมือนท่านสื่อมาว่ายังไงในอนาคตเนี่ยสิ่งที่ เราคอยเราที่มองเราในแง่บวกหรือมองเราในทางที่ดีเป็นพลังบวกมากกว่าบุคคลเหล่านั้นเนี่ย มันก็บุคคลเหล่านั้นก็จะหายไปสิ่งนั้นจะมาช่วยลบหายนะพลังงานเหล่านั้นด้วยที่เราเคยอาจจะเจอประสบการณ์ชีวิตเกี่ยวกับบุคคลที่เราเคยอาจจะทำบุญกับคนไม่ขึ้นอะไรประมาณนี้นะยังไงพรหมไชยศรีขอให้ทุกคนจงประสบพบเจอกัลยาณมิตรนะปัญจานิมิตรที่ดีขอให้เจอคนที่ศีลบารมีเท่ากันส่งเสริมช่วยเหลืออุปถัมภ์นะพึ่งพากันให้เจริญรุ่งเรืองนะไม่ว่าจะเป็นสังคมต่างๆคนเข้ามาใกล้ชิดแต่ละคนผู้หญิงผู้ชายหรือไม่ว่าใครก็ตามรวมไปถึง นะฮะเกี่ยวกับ ผู้คนที่สำคัญด้วยในอนาคตที่เข้ามาแล้วและถือว่าเป็นคนที่สำคัญแต่ขอให้สำคัญแล้วก็ส่งผลดีๆมาให้กับเรายิ่งๆขึ้นไปด้วยนะครับสวัสดีครับโชคดีนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคนกองที่สองที่เลือกนะฮะได้พลังงานของหมายเลขสามสิบหกนะเดี๋ยววันนี้พรหมไชยศรีจะมาทำนายนะใน Pick a card นะผ่านความหมายและพลังงานสัมผัสจากไพ่นะว่าผู้คนหรือว่าบุคคลที่เข้ามาใกล้ชิดหรือบุคคลที่ตัวตนเราเองนั้นอยู่ในรัศมีสายตาของเขานั้นเขากำลังมองเราในรูปแบบไหนมองเราเป็นอย่างไรนะไพ่หมายเลขเอ่อไพ่กองที่สองนะฮะ กับหมายเลขสามสิบหกเนี่ยหมายเลขสามสิบหกเนี่ยอยากจะทำนายให้ฟังก่อนเลยว่าพลังงานที่รู้สึกได้ในตอนนี้คือตามจริงตัวเราเองเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่หานะโดดเด่นในเรื่องของบุคลิกภาพต่างๆการดูแลตัวเองการประคับประคองตัวเองการบำรุงตัวเองการรักษาตัวเองการทำให้ตัวเองเนี่ยดูดีขึ้นนะค่อนข้างจะเป็นบุคคลที่ค่อนข้างจะมีออร่าด้วยนะมีเอ่อมีออร่านี่ก็คือว่าคนเนี่ยเมื่อเขาประสบพบเจอเราแรกๆหรือว่าประสบพบเจอมาสักพักเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเราเองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะน่าเชื่อถือค่อนข้างจะเป็นคนที่เอ่อวาสนาโดดเด่นไม่ค่อยตกต่ำอะไรประมาณนี้คือเป็นคนที่สามารถคบได้ให้ใจได้อะไรประมาณนี้นะสามสิบหกเป็นเลขที่ค่อนข้างจะโดดเด่นมากเลยนะในเรื่องเกี่ยวกับคู่ครองแล้วก็ความรักด้วยนะโดยเฉพาะคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคู่ของเราก็จะมองเราในทางที่ เอ่อมีเสน่หากับเขาด้วยเขารู้สึกชื่นชอบปลาบปลื้มใจด้วยนะสำหรับคนในครอบครัวเขาก็มีบุคคลที่เมตตาเราด้วยอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดใครมีปัญหาเกี่ยวกับญาติพี่น้องเนี่ยนะก็เราต้องพยายามอย่าสนใจด้วยนะฮะใครที่มีปัญหากับคนในครอบครัวกับญาติพี่น้องอะไรอย่างนี้นะให้เราทำตัวตามปกติเลยให้ตัวเองมีความสุขนั้นเดี๋ยวพรหมไชยศรีขอทำนายให้ฟังเลยนะหมายเลขสามสิบค่อนข้างที่จะดีนะฮะเท่ากับว่าในอนาคตเนี่ยนะไม่ว่าตอนนี้กำลังจะประสบพบเจอกับใครหรือเป็นอย่างไรอยู่แต่ในอนาคตเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆเลยที่ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยก็จะมีแรงโน้มน้าวในการที่ ให้กำลังใจเราแล้วก็โดดเด่นในเรื่องของความอุปถัมภ์ด้วยนะเพราะหมายเลขสามสิบหกเป็นหมายเลขของความอุปถัมภ์ที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะแล้วก็เกี่ยวกับโชคลาภการเงินด้วยนะฮะมีแต่คนเข้ามาใกล้ชิดแล้วก็มอบแต่ผลกำไรนะคือคบกับใครแล้วเราจะไม่ค่อยขาดทุนรู้จักกับใครแล้วจะไม่ค่อยขาดทุนนะฮะนี่คือความหมายของเลขสามสิบหกนะเดี๋ยวพรหมไชยศรีขอทำนายก่อนนะว่าตอนนี้ผู้คนรอบข้างนะของคนกองที่สองกำลังมองคนที่สองยังไงเดี๋ยวพรหมไชยศรีขอทำนายก่อนว่าตอนนี้บุคลิกภาพนะฮะหรือว่าตัวตนของคนกองที่สองนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะตอนนี้นะเป็นคนที่ค่อนข้างจะประกันตัวเองได้เก่งคำว่าประกันตัวเองก็คือการป้องกันตัวเองจากสิ่งต่างๆที่เรารู้สึกว่าอะไรไม่เหมาะสมไม่คู่ควรกับเรา King of Wands เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักตัวเองมากๆนะพยายามนำพาตัวเองยึดเหนี่ยวตัวเองไปให้ประสบความสำเร็จนะ Two of Swords นะแล้วก็ไพ่กำลังแนะนำมาอย่างหนึ่งว่าเมื่อไหร่ใครที่กำลังเจอปัญหาความขัดแย้งหรือพลังงานในในใจเรามันมันเกิดความไม่สมบูรณ์เนี่ยเราต้องกลับมารีความคิดใหม่นะว่ายังไงตัวเราเองนะการที่จะให้บุคคลใกล้ชิดเนี่ยเข้ามานอบน้อมเข้ามาเชื่อถือเราบางทีเราก็ต้องดูเหตุการณ์ด้วยว่ากับบุคคลนั้นต้องทำตัวยังไงกับบุคคลนั้นต้องวางตัวยังไงต้องเข้มแข็งไหมต้องเข้มขึงไหมต้องเฉยเมยไหมต้องฟังไหม ไว้มากกว่าพูดไหมหรือว่าต้องวางตัวยังไงนะเพราะบางทีคนกองที่สองก็มีเหมือนกันบางทีพอเราดีมากเกินไปกลับกลายว่าคนที่เข้ามาใกล้ชิดเราคนกองที่สองเนี่ยก็เป็นบุคคลที่มองค่าเราต่ำลงแต่เมื่อไหร่เราเกิดเรามีกฎระเบียบในตัวเองว่าอย่างนั้นอาจจะไม่ได้เนี่ยไพ่ขึ้นมาอีกแล้วนะแบบนั้นอาจจะไม่ได้แบบนั้นอาจจะไม่ได้อาจจะไม่ต้องไปยอมอะไรมากเกินไปตรงนี้ฮะจะมีผลกระทบที่ดีมากๆเลยที่ทำให้คนรอบข้างเนี่ยมองเราไม่ง่ายสบายเกินไปเห็นคุณค่าเรามากขึ้นนะเพราะว่าคนกองที่สองเนี่ยมีเขาเรียกชะตากรรมอยู่อยู่ข้อเดียวก็คือว่าบางทีพอเราดีมากเกินไปเนี่ยคนเขาจะตะเลิดตะเหลิงก็คือว่าจะมองเราตกต่ำเหมือนบางทีเราเคยให้ไปแล้วเราก็ต้องให้ไปอีกอะไรประมาณนี้ดังนั้นเราเราต้องรู้จักการยับยั้งคำว่าไม่ต้องให้บ้างอะไรประมาณนี้แต่ว่าเราต้องดูความเหมาะสมนะว่าอะไรที่พอให้ได้ก็ให้ได้อะไรที่ให้ไม่ได้เราก็ช่วยได้เท่านี้แต่ถ้าเกิดคนนั้นเราให้ไปแล้วเราช่วยเหลือไปรอบสองรอบสามแล้วให้ไม่ได้อีกเราก็ต้องคิดมาว่าดังนั้นคนนี้ก็จบเพียงเท่านั้นแหละอะไรประมาณนั้นนะอาจจะขอดูนะฮะว่าตอนนี้คนที่ใกล้ชิดคนกองที่สองนั้นหรือคนที่เอ่อมองเห็นว่าคนกองที่สองอยู่ในรัศมีสายตาเขาเขารู้สึกเขามองหรือเขาคิดกับคุณอย่างไรนะอยากจะบอกเลยนะ Six of Wands บางทีเขาก็มองว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความโดดเด่นนะบางคนเนี่ยเขามองว่าเราเป็นคนที่อาจจะชอบการเดินทางการท่องเที่ยวหรือบางคนถ้าเกิดไม่ท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะมองว่าเราเนี่ยค่อนข้างจะมีชะตาชีวิตที่ก้าวหน้าอยู่เหมือนกันคำว่าก้าวหน้าเนี่ยคือเขาจะเขากำลังมองโปรไฟล์เราในทางที่ดีนะ Temperance นะ มันมีเหมือนกันบางคนที่บางทีอาจจะคบหากับเราด้วยผลประโยชน์นะยังไงนะคนกองที่สองนะก็เหมือนที่บอกเลยว่ามันอาจจะติดชะตากรรมอยู่แค่เรื่องนั้นเรื่องเดียวก็คือว่าเรื่องของผลประโยชน์นะยังไงเนี่ยใครที่พูดตรงๆเลยคนกองที่สองนะเหมือนท่านต้องการให้เราสแกนพลังงานอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าใครที่อยู่กับเรารู้จักกับเราใกล้ชิดเราพูดคุยสนทนาเจรจาแล้วแม้กระทั่งความรู้สึกของเราที่รู้สึกกับเขาว่าเขาเองไม่สม่ำเสมอนะเราควรจะต้อง balance ให้ได้เพราะบางคนเนี่ยเราทำดีแต่เขาไปมองเราในทางด้านอีกแบบหนึ่งเกี่ยวกับผลประโยชน์นะหรือบางคนถ้าเกิดใครกลั่นแกล้งเนี่ยมันก็อาจจะมีเกี่ยวกับภายในความคิดหรือรู้สึกอิจฉาริษยาเราบางอย่างก็พอมีขึ้นมาเหมือนกันดังนั้นคนกองที่สองนะใครที่เรารู้สึกว่าทำไมเรารู้สึกกับคนคนนั้นแบบนั้นนั่นคือพลังงานต้องการจะสื่อบอกว่าบางทีเขาอาจจะมองเราอีกด้านหนึ่งก็ได้ที่ที่เอ่อที่แบบอาจจะเป็นหนทางที่ไม่ดีดังนั้นคนแบบนั้นเราควรจะเฉยเมยแล้วก็ควรอยู่ให้ห่างเหินจะดีที่สุดนะอ่ะเขากำลังมองยังไงอีกบ้างฮะอ่ะก็เหมือนไพ่ Six of Wands Knight of Cups อย่างว่าคือเขามองว่าแบบ เขามองว่าบางทีเราอาจจะเป็นคนที่อาจจะชอบช่วยเหลือคนอื่นหรือว่าใจดีงดงามเกินไปบางทีการวางตัวของเราก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นคนที่มีระยะที่มีมารยาทที่ดีงามมากๆอะไรประมาณนี้นั่นดังนั้นผลดีถามว่ามีไหมมีนะคือมากกว่าครึ่งมากกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยที่ว่าคนที่มองเราในทางที่ขั้วบวกเนี่ยดีกว่านะสุดก็คือแต่ละคนเนี่ยบางคนก็มีเหมือนกันอาจจะเป็นเคยกัลยาณมิตรเคยเป็นเพื่อนฝูงมิตรภาพที่ดีจากอดีตชาติพอมาชาตินี้เจอกันยังไงคนที่เข้ามาใกล้ชิดเราก็จะสม่ำเสมอกับเราก็จะไม่มองเราในในหลายแง่ความคิดในหลายแง่พลังงานดังนั้นนะตรงนี้ไม่ค่อยจะน่าเป็นห่วงนะแล้วก็ต่อไปอาจจะโดดเด่นในเรื่องเกี่ยวกับเสน่หาด้วยเขาเสน่หานี่ก็คือว่าทำอะไรคนก็จะชื่นชมทำอะไรคนก็จะปลาบปลื้มยิ่งเข้ามาใกล้ชิดเราเขาก็เขาก็จะยิ่งรู้สึกดีแล้วก็ยิ่งรู้สึกปลาบปลื้มด้วยดังนั้นนะฮะสิ่งที่ไพ่กำลังแนะนำมาก็คือว่าอะไรที่เรากำลังเจอปัญหาอยู่ตอนนี้เกี่ยวกับผู้คนที่เข้ามาใกล้ชิดเราต้องตัดออกหรือยับยั้งหรือเอ่อให้ใจเท่าที่พอจะให้ได้แต่ถ้าเกิดใครที่สม่ำเสมอเราจะให้ใจไปเท่าไหร่ก็เราสามารถทำได้เพราะคนเหล่านั้นนะยังไงสม่ำเสมอยังไงก็คือสม่ำเสมอแต่ถ้าเกิดใครที่จิตใจเปลี่ยนแปลงบ่อยเราก็ต้องระวังหน่อยนะยังไงพรหมไชยศรีขอให้พบเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะเจอคนที่ศีลบารมีเท่ากัน support กันให้ดีเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านนะที่ได้นะแรงดึงดูดจากพลังงานของหมายเลขเก้าสิบแปดหรือเก้าแปดหรือไพ่กองที่สามนะเดี๋ยววันนี้พรหมไชยศรีจะมาทำนายนะใน Pick a card หัวข้อที่ว่าดวงชะตาของคุณณปัจจุบันหรือในอนาคตนั้นผู้คนรอบข้างหรือบุคคลที่เข้ามาใกล้ชิดนั้นหรือ ตัวตนของเราที่กำลังอยู่ในรัศมีสายตาของบุคคลเหล่านั้นเนี่ยเขากำลังมองคุณในแรงโน้มน้าวในด้านใดแบบไหนเป็นอย่างไรกันบ้างตั้งแต่ความรู้สึกจนถึงการกระทำนะหมายเลขเก้าสิบแปดเดี๋ยวพรหมไชยศรีขอทำนายให้ฟังประโยคแรกก่อนเลยนะว่า ปกติแล้วเนี่ยนะคุณเป็นคนที่รักความก้าวหน้าชอบความเจริญรุ่งเรืองต่อให้เหนื่อยสักแค่ไหนก็พยายาม ดึงนำพาตัวเองไปอยู่ในสังคมที่ดีไปคบกับคนที่โอเคเมื่อใดเราเรารู้สึกโอเคเราสามารถต่อยอดกับบุคคลเหล่านั้นไปได้เพื่อที่จะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันให้มิตรภาพที่ดีซึ่งกันและกันแล้วก็ปกติแล้วเก้าสิบแปดเนี่ยนะเลขแปดเลขเก้าเป็นเลขที่มงคลในความก้าวหน้าในดวงชะตาของเราอยู่แล้วที่คนอื่นนั้นกำลังมองเห็นแล้วก็เลขแปดก็คือเป็นเลขที่แบบว่าบางคนเขามองว่าเราเนี่ยมีเงินมีทองเก็บอาจจะเป็นเอ่อ เอ่อบุคเอ่ออาจจะอาจจะมีครอบครัวที่ค่อนข้างจะร่ำรวยเงินทองหรืออาจจะเป็นคนที่อาจจะมีเงินเก็บอาจจะมีฐานะอาจจะมีความมั่นคงอะไรประมาณนี้ทั้งทั้งที่ถามว่าบางทีบางทีภาพพจน์เราอาจจะนั่นแต่ว่าเงินทองเราอาจจะไม่ได้เยอะอ่าอันนี้อีกบางพลังงานหนึ่งก็มีแต่คนอื่นเขาไม่ได้มองทางแง่นั้นเขามองว่าเราเนี่ยเป็นบุคคลที่อาจจะต้องมีเกี่ยวกับเงินทองอยู่ด้วยอาจจะมีรถราบ้านอาจจะค่อยๆอาจจะค่อนข้างจะดูดีมีทรัพย์สินหน่อยอะไรประมาณนั้นอันนี้อันนี้คือสายตานะจากบุคคลที่มองเราอยู่สำหรับคนที่เอ่อได้ได้เลือกเอ่อกลุ่มเลขของเลขเก้าสิบแปดเดี๋ยวก่อนที่พรหมชัยศรีทำนายพรหมไชยศรีขอนะเปิดไพ่ทำนายนะตัวตนของคุณก่อนว่าตอนนี้พลังงานของคุณตัวตนของคุณนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะฮะแล้วก็คนรอบข้างกำลังมองอย่างไรบ้าง The Chariot นะคือคนกองที่สามตอนนี้มีอยู่เหมือนกันที่กำลังขจัด กำลังกำลังขจัดบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของบุคคลรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเจ้านายคนที่อายุเยอะกว่า บุคคลในครอบครัวหรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับคนที่อายุน้อยกว่าก็มีขึ้นมาอยู่เหมือนกันหรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูงนะใครบางคนที่เรารู้สึกว่าจิตใจคนนั้นเป็นแบบนั้นแบบนั้นอาจจะอิจฉาริษยาเราหรือเปล่าหรืออาจจะมองเราในในในแง่ที่ไม่ดีหรือเปล่าแล้วทำไมถึงมองในแง่ที่ไม่ดีคือเราก็พยายามหาเหตุผลอยู่ดังนั้นนะคนที่กำลังจัดการเนี่ยคือเราไม่ได้คิดในทางที่ผิดเลยนะจากความหมายของไพ่คือเรากำลังยืนนะยืนยืนอยู่ตรงกลางแล้วก็ม้าตัวสีขาวกับสีดำนั้นกำลังบ่งบอกแล้วว่าใครคือด้านขาวนั่นคือเหมาะสมกับเราใครคือด้านดำนั่นควรยับยั้งแล้วก็อาจจะถูกการอาจจะต้องตัดออกหน่อยหรือว่าแยกแยะหน่อยเพราะไม่งั้นการที่เราเลือกพลังงาน ของทางด้าน บุคคลที่เข้ามาใกล้ชิดทั้งสองด้านเนี่ยมันอาจจะเราอาจจะทำให้เราเกิดความเสียใจนะบางมุมบางเหตุการณ์ได้ว่าว่าว่าทำไมคนที่เราไว้วางใจนั้นถึงเป็นอย่างนั้นนะถามว่าตัวตนของคุณเนี่ยกำลังอยู่ในจุดที่ค่อนข้างจะมีความยุติธรรมอยู่นะในการที่จะแบ่ง balance ว่าควรจะคบใคร Eight of Cups นะเป็นคนที่ เหมือนคุณมองว่าคนรอบข้างเนี่ยถามว่า มันเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งอาจจะสำคัญแค่ส่วนหนึ่งสำหรับชีวิตของเราสังคมอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งสำหรับชีวิตของเราแต่ยังไงก็ตามนะไพ่นี้ขึ้นมานะคือไพ่ถ้วยทั้งหมดเนี่ยเปรียบเสมือนบุคคลที่รอบข้างเราแต่ตัวเรากำลังหันหน้ามองไปข้างหน้านั่นหมายถึงว่าถ้าสังคมรอบข้างหรืออะไรตรงนั้นหรือตรงนี้ที่เรากำลังประสบพบเจอแล้วรู้สึกว่ามันติดขัดปัญหามันทำให้วิตกกังวลใจเนี่ยเราก็อยากตัดปัญหาบางสิ่งอย่างแล้วพาพาตัวเองไปเริ่มต้นใหม่กับสังคมใหม่กับสิ่งใหม่ๆก็ดีงามเหมือนกันก็โอเคเหมือนกันนะก็ The Emperor นะคืออยากจะบอกได้เลยว่าคุณเองค่อนข้างจะเป็นความเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีผู้นำนะบางทีก็ไม่ได้ชะง้อยคล้อยตามอะไรใครมากๆนะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเอ่อคิดเองเออเองได้ตัดสินใจเองได้นะคือให้ความสำคัญแก่ความคิดตัวเองเป็นหลักตรงนี้เนี่ยจะถูกต้องมากๆเลยที่จะช่วยเหลือเราได้เพราะว่ายังไงก็ตามนะเหมือนไพ่แนะนำมาอีกอย่างหนึ่งว่าไม่ว่าใครจะเข้ามาใกล้ชิดแต่สิ่งที่สำคัญก็คือตัวเราเองเนี่ยอยู่กับเรามาตั้งแต่เด็กจนโต ตั้งแต่อายุน้อยๆจนถึงมาอายุตอนนี้เราเจออะไรต่ออยู่คนเดียวเราเจอเราก็เจอด้วยตัวเองดังนั้นคนที่เข้าใจเรามากที่สุดนั่นก็เปรียบเสมือนตัวเราเองก็คือเปรียบเสมือนเพื่อนที่ดีที่สุดที่ผ่านทุกข์ผ่านสุขมากับเรามาตลอดอะไรประมาณนี้นะอาจจะขอมองนะว่า ตอนนี้ ใครกำลังมองคนกองที่สามอยู่อย่างไรบ้างนะพลังงานของมุมมองนะมันจะเป็นโซเชียลมีเดียหรือคนรอบข้างคือ justice บางคนก็มีเหมือนกันนะที่รู้สึกว่าเราเจอแล้วอาจจะทำบุญกับคนไม่ขึ้นนะแต่ยังไงเขาเขา five of swords นะบางคนก็รู้สึกว่า อาจจะอิจฉาเราหน่อยนะนี่ขอพูดตรงๆเลยคำว่าอิจฉาบางทีเนี่ยบางคนคบแต่ว่าคบเนื่องด้วยรู้สึกว่าทำไมถึงเป็นผลประโยชน์จังเลยคือเป็นผลประโยชน์ทั้งด้านของโปรไฟล์ในการคบหากันก็มีเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์หน้าตาฐานะอะไรประมาณนี้ดังนั้นคนแบบนี้เราอย่าไปไว้ใจห้าสิบเอ่ออย่าไว้ใจให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเราต้องวางบททดสอบให้กับพวกเขาด้วยก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ ใครดีกับฉันสม่ำเสมอเนี่ยไพ่ใบนี้ขึ้นมาพอดีเลยนะ Four of Wands ไพ่กำลังบอกว่าใครดีกับฉันสม่ำเสมอคนนั้นก็ก็จะเป็นกัลยาณมิตรหรือมิตรภาพของฉันนะหรือบางคนใครที่โสดเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับที่คนรอบข้างบางคนที่อาจจะแอบหลงรักเราแอบชื่นชอบเราสำหรับคนโสดเดี๋ยวก็มีอยู่เหมือนกันนะก็จะเป็นทางโซเชียลภาพพจน์ภาพลักษณ์เอกลักษณ์ของเราเนี่ยค่อนข้างจะค่อนข้างจะโดดเด่นแตะต้องสายตาเขาก็มีแล้วก็ตัวโอ้ Wheel of Fortune The Wheel ขึ้นมาอยากจะบอกได้เลยว่านะคือ พูดถึงเนี่ย พลังงานคนคนที่มองเราในทางที่ลบมันน้อยกว่าเยอะมากเลยมองว่าเราเป็นคนขยันตั้งใจเป็นคนที่จิตจิตวิทยาดีการสนทนาดีน่าเชื่อถือเป็นคนอาจจะร่าเริงอาจจะเป็นคนที่แบบว่ามีอะไรก็จริงใจนะพูดตรงๆกันก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าบาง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 คนนะคนกองที่สามที่แบบว่ารู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างเราเจอบุคคลแบบนี้คุณเองก็ยังบังคับยับยั้งสะกดจิตใจตัวเองได้ว่าคนแบบนั้นเราควรวางตัวให้พอเหมาะพอสมพองามนะหรือแก้ไขปัญหากับบุคคลที่สมควรใครที่เรารู้สึกว่าเอ่อจิตใจมันไม่เปิดเผยกันมีอีโก้มีเส้นขนานบางๆเนี่ยเราควรจะวางตัว ห้าสิบ ห้าสิบ ตรงนี้จะสำคัญมากๆเลยนะยังไงไพ่ค่อนข้างขึ้นจะมีแล้วก็ในอนาคตนะมีโอกาสที่จะเจอบุคคลที่เอ่อช่วยอะไรเขาเรียกส่งเสริมเราด้วยอุปถัมภ์เราด้วยนะเป็นเพื่อนเป็นคนใกล้ชิดเป็นคนที่เกี่ยวกับคู่ครองสำหรับคนโสดเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะก็คือเปรียบเสมือนว่าอาจจะเจอบุคคลที่สำคัญด้วยในอนาคตที่เข้ามาแล้วเข้าอกเข้าใจเราศีลบารมีเท่ากันคลี่คลายปัญหากับเราแล้วก็พลังงานสำหรับคนที่ถูกโฉลกกันเนี่ยก็จะคลี่คลายอะไรหลายอย่างเพื่อให้จิตใจเราก่อเกิดความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยยังไงพรหมไชยศรีขออวยพรให้ มีความสุขทุกๆคนขอให้พบเจอคนที่ดีๆนะที่ทำให้เรามีความสุขขอให้เทพประทานพรเกี่ยวกับเรื่องของบริวารแล้วก็กัลยาณมิตรต่างๆที่เข้ามาใกล้ชิดคุณว่ายังไงขอให้โชคดีในเรื่องของบุคคลที่จะเข้ามาใกล้ชิดหรือตัวเรานั้นจำเป็นหรือว่าจำเป็นที่จะต้องเจอกันในรัศมีสายตาของเราทั้งคู่ด้วยนะครับขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ